ขอสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนเนาะครับเนาะ มื้อนี้พ่อใหญ่นุนาใกล้ห้วยก็กลับมาพบพ้อกับพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็คือเก่านะพี่น้องพ่อใหญ่นุก็มีเพลงที่สิมาร้องสู่พ่อแม่พี่น้องฟังคือเก่าเนาะ มื้อนี้ก็เป็นเพลงภาค 2 ของหนุ่มขายหมูย่างเกาหลีเนาะพี่น้อง หมูย่างเกาหลี ร้านนำพลหมูย่างเกาหลีเนาะพี่น้อง อยู่อำเภอศรีราชา อันชุมชนหนองคล้าใหม่ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีพี่น้องเนาะ เจ้าของเพิ่นก็เป็นยูทูบเบอร์พี่น้อง เป็นพี่เป็นน้องของไทเฮานี่ล่ะ ก็คิดว่าหลายๆ คนเนาะพี่น้อง ไปเป็นพี่เป็นน้อง จับไม้จับมือ หรือว่าเอิ้นง่ายๆ ก็คือแฟนคลับเพิ่นเนาะพี่น้อง FC เนาะพี่น้อง พ่อใหญ่นุก็เป็น FC เพิ่นคือกัน เพิ่นก็เป็นพี่น้อง เป็น FC พ่อใหญ่นุคือกันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็อันภาคแรกนั่น เพิ่นบ่มีแฟนพี่น้องเนาะ เพิ่นบ่มีแฟน ไปคบ ไปพ้อ ไปคบกับผู้ใด ผู้สาวจีบผู้ใด เพิ่นก็บ่มีคนหัวซา เพิ่นก็ติว่าบ่าวขายหมูย่างเกาหลีทุกข์ยากจนนะครับพี่น้อง หน้าดำบ่หล่อ ภาคนี้เพิ่นมีผู้สาวแล้วพี่น้อง เพิ่นมีผู้สาวแล้วเด้ อันผู้บ่าวขายอันเกาหลี อันหมูย่างเกาหลีเนาะพี่น้อง เป็นผู้ใดก็ลองไปฟังเบิ่งในเนื้อเพลงเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นสิพาแฟนมาเปิดโต พาแฟนมาขายอันของอยู่นำเพิ่นเนาะ ก็ฟังเบิ่งพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดก็ลองฟังเบิ่งพี่น้อง แม่ครับ ลูกมีเรื่องจะมาเล่า ตอนนี้มีสาว เขายอมรับตัวลูกได้ เธอเป็นแม่ค้า ขายส้มตำปิ้งไก่ น้องยอมเปิดใจ หนุ่มขายหมูย่างอย่างเรา แม่ครับ เรามีแค่เพียงหมูย่าง เพิ่มมาอีกอย่าง ก็คงจะดีไม่เบา ลูกนี้ก็จะได้ไม่เหงา เพราะมีน้องเจ้าข้างกายไว้คอยดูแล จะขึ้นป้ายให้คนแถวชลบุรี นำพลหมูย่างเกาหลี ตอนนี้มีส้มตำแม่ แผนกส้มตำ จะให้งามคำดูแล ดีใจไหมแม่ จะได้มีลูกสะใภ้ เชิญครับ มาทานหมูย่างเกาหลี ร้านตั้งอยู่ที่ชุมชนหนองคล้าใหม่ เขตศรีราชา ถ้าผ่านมาผ่านไป แวะอุดหนุนได้ ใช้ของสดใหม่ทุกวัน จะขึ้นป้ายให้คนแถวชลบุรี นำพลหมูย่างเกาหลี ตอนนี้มีส้มตำแม่ แผนกส้มตำ จะให้งามคำดูแล ดีใจไหมแม่ จะได้มีลูกสะใภ้ เชิญครับ มาทานหมูย่างเกาหลี ร้านตั้งอยู่ที่ชุมชนหนองคล้าใหม่ เขตศรีราชา ถ้าผ่านมาผ่านไป แวะอุดหนุนได้ ใช้หมูสดใหม่ทุกวัน โอ้ พี่น้อง ก็สิบ่รอดนี่เนาะ ร้องหลายรอบแล้วพี่น้องเนาะ ร้องหลายรอบ เดี๋ยวก็ผิด อันหลงร้องอันคำว่าหมูเป็นเนื้อจั่งซี้เนาะ หนุ่มขายหมูย่างเกาหลี เนื้อย่างเกาหลี เพราะว่า เอ้า ก็ได้ร้องใหม่ อันหนึ่งสิเป็นเสียงสูง ก็ร้องเป็นเสียงต่ำ ก็ได้ร้องใหม่พี่น้อง หลายรอบพี่น้อง จน โอ้ นี่ล่ะพี่น้อง บัดสิเอา <laughs> เขาเอิ้นว่า บัดสิเอา มันบ่ได้ดีพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ ก็จะว่านะพี่น้อง โอ้ย ดีกว่านี้เขาก็เอาดอกพี่น้อง ว่าจั่งซี้บ่ โอ้ย ดีกว่านี้เขาเจ้าก็เอาดอก บัดสิเอาบ่ดีพี่น้องเนาะ บัดสิเอาบ่ดี นั่นล่ะพี่น้อง ก็จบไปแล้วเนาะ เป็นจั่งใดแน่เนาะ ม่วนบ่ม่วนก็อดสาฟังเอาเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิไคกว่าอัน ฟัง ไคกว่าอันน้ำตกใส่แอ่งอยู่ติเนาะพี่น้องเนาะ ก็ช่วงนี้เนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศบ่ว่าอยู่ไสพี่น้องเนาะ อยู่ในเมืองไทยเฮา อยู่ต่างประเทศก็รู้สึกว่าสิวุ่นวายสายสมรเนาะพี่น้อง ย้อนอันเดียวนั่นล่ะ จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย อันไหนบ่เคยพ้อก็พ้อ อันไหนบ่เคยเห็นก็เห็น โลกเฮานี่ก็จักเป็นจั่งใดแน่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอให้สุผู้สุคนเนาะครับพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงตลอดปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะ อันไหนบ่ดีก็อย่าสู่มาไกลมากายนะครับ อยู่ดีมีแฮงกันสู่ผู้สุคน สำหรับพี่น้องเก่าที่เข้ามาเบิ่งพ่อใหญ่นุนาใกล้ห้วย คันแม่นกลับไปช้าก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ไปแน่นอนพี่น้อง พ่อใหญ่นุบ่ลืมนะพี่น้องเนาะ พี่น้องผู้ใดมาหาพ่อใหญ่นุ พ่อใหญ่นุก็กลับไปหาคือเก่า สำหรับพี่น้องใหม่เข้ามาแล้วก็อย่าสู่ลืมนะครับพี่น้อง ก่อนอื่นก็เบิ่งคลิปให้พ่อใหญ่นุก่อน 4-5 นาที จั่งค่อยกดไลค์ อันปรบมือยกแผ่แว่ล่ะพี่น้อง แล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่งนะพี่น้องเนาะ เฮาจั่งสิเป็นพี่เป็นน้องกันยืนยาวนะ มั่นคงเนาะ แล้วก็ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็บ่ต้องไปบอกว่าเข้ามาติดตามให้แล้วเด้อ กลับไปติดตามให้แน่ มันก็ผิดกฎของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อย่าสิไปพิมพ์แบบนั้น อย่าไปเม้นแบบนั้น จั่งใดก็ต้องกลับไปหาอยู่แล้วพี่น้องเนาะ เฮาไปมาหากันก็ต้องการกำลังใจจากซึ่งกันและกัน ก็ว่าคือสิเข้าใจนะพี่น้องเนาะ เอาละพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะ เว้าหลายแล้วเนาะ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับ